ฝนตกแล้วครับ มาพร้อมกับ Toyota Wish ครับ The Rare Item ครับ ของหายากครับคันนี้นางฟ้าสวยสุดยอดที่น็อตไม่ขยับเลยนะครับผม สุดยอดมากครับ คันนี้เข้ามาหมาดๆครับ รถสวยน็อตไม่ขยับครับนี่เลยนะครับผม นี่น็อตไม่ขยับ โอ้โห Toyota Wish ปี สองพันสี่ ครับ ตัว สองจุดสี่ Q เออ สองจุดศูนย์ Q ครับ ขอโทษครับ เดี๋ยวขอทำงานแข่งกับฝนนี่หม้อน้ำใหม่ๆเลยครับผม อ่าน็อตไม่ขยับนะครับ ชมเลยครับผม รถสวยเสน่ห์จัดเลยนะครับ นี่ครับ ปิดฝากระโปรงนะครับ ให้ชมกันแบบคร่าวๆครับ เรียกน้ำย่อยครับผม นี่ครับ สวยมีเสน่ห์แบบนี้ครับผม Toyota Wish The Rare Item ครับ รถครอบครัวอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งครับ เรียกได้ว่าเป็นสไตล์ sport touring นะครับ สวยงดงามทั้งคันครับผม นางฟ้าหายากครับ นี่ครับ สองจุดศูนย์ Q VVTi นะครับ ตัว Q นะครับผม นี่ครับ เบาะสามแถวครับ สวยงามครับ ขับดี แอร์เย็นฉ่ำทั้งคันครับ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ นี่ขนาดนี่ฮะคิ้วกันสาดยังเป็นของแท้เลยนะครับ นี่ นี่ครับหนาๆแบบนี้ครับ ถ้าของแบบของเลียนแบบมันจะเป็นเล็กๆนะฮะ นี่ครับ แอร์เย็นฉ่ำครับ ชมน้ำแอร์ครับผม สวยงามจริงครับคันนี้ครับ ผมจะมีภาพนิ่งให้ชมมาแล้วก็บรรยายไปด้วยนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันแบบเรียกน้ำย่อยไปก่อนนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาได้ครับ ไม่ทันฝนแล้วฮะ ตกเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ยฝนตกเรียบร้อย อ่า นี่ฮะเลขไมล์ครับหนึ่งแสนแปดหมื่นกิโลครับผม ว้าวๆครับ สวยงามสุดยอดมากครับผม นี่ครับ กระจกไฟฟ้าออโต้สี่บาน ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์หมดนะครับ นี่ครับ ชมนะฮะ ภายนงภายในครับ บรรยายกันแบบดิบๆฮะรถยังไม่ได้ล้างครับ ฝุ่นเต็มเลยนะครับผม รถเพิ่งเข้าครับ เบาะนะครับ อืมสวยครับ นี่ครับ นี่ งดงามเลยนะครับผม นี่ครับ ชมนะครับ นี่ฮะ ถ่ายกันแบบบรรยากาศกลางฝนนะฮะ นี่ เอาละฮะเดี๋ยวไปฟังบรรยายจากผมนะฮะผมถ่ายภาพนิ่งไว้หมดแล้วนะครับ ฟังกันแบบเรียกน้ำย่อยกันไปก่อนนะฮะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาได้เลยนะครับ มาชมเอกสารกันก่อนเลยครับเล่มมาพร้อมเลยครับผมเอกสารทุกอย่างพร้อมโอนครับกุญแจรีโมทแบบ smart นะครับ smart key smart entry ครับครบถ้วนสองชุดเลยครับผมรีโมทนี่ original เลยครับผมนี่ฮะรุ่นนี้จะต้องเป็นรีโมทแบบนี้นะครับสุดยอดครับพลิกหน้าดูเล่มเลยครับผมนี่ครับเล่มนะฮะเป็นลำดับที่สองเท่านั้นนะครับผมนี่ครับเล่มมือที่สองครับครอบครองรถเมื่อปีหกสิบครับใช้มาแล้วห้าปีครับเอกสารครบถ้วนครับทุกอย่างชัดเจนครับพร้อมโอนทันทีครับ มาชมที่ตัวรถกันเลยครับผมผมถ่ายไว้ประมาณเกือบห้าสิบภาพเลยนะครับดูกันแบบชัดๆครับผมตัวรถนะครับสวยงามเลยครับผมสีสวยเลยนะครับผมตัวถังสวยมากครับผมเดิมบางสนิททั้งคันครับไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ครับมีชนยินดีรับคืนครับสีบรอนซ์เงินครับถือว่าเป็นสียอดนิยมเลยครับดูยังไงก็ไม่เบื่อครับผมนี่ครับชมเลยนะครับสภาพสีครับผมอยู่ในเกณฑ์ราวๆ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมสีใหม่ทั้งคันเลยครับผมนี่ครับไฟบ่งไฟเบรกดวงที่สามครับสปอยเลอร์ครับ original ครับผมนี่ฮะ สองจุดศูนย์ Q VVTi ครับนี่ฮะสวยงามเลยนะครับมีเสน่ห์จัดเลยครับสเกิร์ตมารอบคันแบบนี้เลยครับผมนี่ครับของแท้เดิมๆเลยนะครับ สุดยอดฮะรถงามมากฮะมาดูภายในกันต่อครับผมนี่ครับภายในสวยๆแบบนี้เลยครับผมนี่ครับ แอร์แบ็กคู่เบรก เอ บี เอส ครับผมวิ่งมาแค่แสนแปดหมื่นกิโลครับผม นี่ครับดูฮะระบบไฟฟ้านะฮะสวยๆเลยครับผมไฟฟ้าทำงานครบถ้วนนะครับกระจกไฟฟ้าออโต้สี่บานครับ เบาะหนังสามแถวครับนี่ฮะสภาพสวยๆฮะนี่ยังไม่ทำความสะอาดฮะ เดี๋ยวผมทำความสะอาดทำสปาให้เรียบร้อยเลยนะครับพอดีรถเพิ่งเข้าฮะใจร้อนครับเลยถ่ายให้ชมกันครับนี่ฮะรูปมาแบบเต็มๆแบบนี้เลยครับผมภายในสวยกริบเลยครับนี่ครับชมได้เลยครับ นี่ฮะน่าใช้งานมากครับรถสปอร์ตทัวริงเจ็ดที่นั่งนะครับเกียร์ออโต้แบบอยากแบบขั้นบันไดครับนี่ครับ เดิมๆฮะเบาะแถวสามนี่ครับ ดูฮะดูกันหลายๆมุมครับผมถ่ายมาครับหลังนี่เดิมๆนะครับผมไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ครับนี่ฮะไม่เคยติดกงติดแก๊สนะครับใช้น้ำมันล้วนครับผม ห้องเครื่องนี่สวยเดิมมากเลยนะครับผมยังฝุ่นเยอะฮะยังไม่ทำความสะอาดฮะเนี่ยดูเลยครับผม สวยงามครับเพจครบสติกเกอร์ครบทุกอย่างทุกจุดครับนี่ครับน็อตไม่มีขยับนะครับชมนะครับนี่ครับนี่รถอายุขนาดนี้ครับห้องเครื่องเดิมน็อตไม่ขยับสติกกงสติกเกอร์ครบถ้วนครับเสน่ห์แรงมากครับผมการขับขี่ยอดเยี่ยมครับเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยครับผมหม้อน้ำก็เปลี่ยนมาใหม่เอี่ยมเลยนะครับผมนี่ฮะปัญหาความร้อนความร้อนไม่มีอย่างแน่นอนครับ รับรองได้ครับ ท่านใดมองหาอยู่ครับ รถตัวนี้ฮะ ของดีของหายากครับ The Rare Item ครับ ไม่ได้มาง่ายๆนะครับ คันนี้สวยจัดครับผมบอกเลยครับ สภาพนางฟ้าหายากครับ ท่านใดสนใจครับ ติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับผม เรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยดีเสมอมานะครับ ขณะนี้เรามีผู้ติดตามเกินกว่า สองหมื่นห้าพัน ท่านแล้วครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับ และสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ท่านสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากเราครับผม